รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
กรีซเป็นหนึ่งในประเทศในยุโรปนะคะ ที่นิ่มว่าตอนนี้กำลังดังที่สุด อย่างที่รู้ค่ะ เรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ หลังจากเลือกตั้ง ห้า ครั้งที่ผ่านไป ประเทศรับนโยบายรัดเข็มขัดมา แล้วยังเป็นลูกหนี้ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ คือ สิบสี่ ล้านล้านบาท นั่นล่ะค่ะ ยิ่งต้องทำให้เราต้องเดินทางเข้าไปดูกับตาว่า กรีซวันนี้เป็นยังไง เกาะสวยๆ น้ำใสๆ แล้วแสงแดดที่ฟรีอะ ยังมีอยู่หรือเปล่า
Oh. Yes. Oh.
อาหารทะเลล่ะคะ ยังสดอยู่ไหม
หอมกลิ่นชายหาดเบาๆ น้ำตาจะไหลร้องไห้อะ
แล้วต้นมะกอกยังออกลูกอยู่ใช่หรือเปล่า แล้วความศิวิไลของอารยธรรมตะวันตกที่เกิดขึ้นที่แผ่นดินนี้ล่ะคะ ล่มสลายหรือว่าหายไปจากคนกรีกหรือเปล่า นิ่มถือโอกาสตอนเศรษฐกิจขาลงของประเทศนี้ล่ะค่ะ เดินทางเข้าไปไขความข้องใจจากข้างในประเทศ อยากกินกาแฟเย็น ทั้งว่ายน้ำข้ามเกาะ เดินเลาะไปสุดแผ่นดินยุโรป ข้ามเขาเข้าป่ามะกอก แล้วเดินเข้าอ้อมกอดของอารยธรรมตะวันตก ที่เป็นบ้านเกิดของระบอบประชาธิปไตย
อืม อ๋อ อร่อยเป็นบ้า นี่เป็นกาแฟเย็นของคนกรีก ก็คือเป็น กาแฟใส่กับน้ำ แล้วก็เอาไปตีฟอง ฉะนั้นตรงที่มันเป็นฟองเนี่ย มันก็จะนุ่ม แต่นี่ไม่ชอบกินหวานใช่ไหม ก็เป็นใส่น้ำแข็ง เหมือนกับเป็นการเขย่าค็อกเทลกาแฟเลยอะ หอม เยี่ยม จริงๆแล้วราคานี่ถูกมากเลยนะ เพราะว่ากินกาแฟหนึ่งแก้ว น้ำส้มอีกหนึ่งแก้ว ราคาแค่สามยูโร สามยูโรตอนนี้ก็ตกประมาณแบบ ร้อยกว่าบาทนะ ได้กาแฟอร่อยอร่อยแก้วนึง แล้วก็น้ำส้มคั้นสดๆ แสดงว่านี่เป็นฤกษ์ฤกษ์ดีละ ได้เที่ยวสนุกแน่
เอเธนส์เป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซนะคะ เกิดมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่ว่าทั้งประเทศมีคนอยู่สูสีกับกรุงเทพเท่านั้นคือ สิบเอ็ด ล้านกว่าคน เกือบครึ่งหนึ่งของประชากรอยู่กันในเมืองเอเธนส์เนี่ยแหละค่ะ ที่น่าสนใจก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวสิคะ เขามาเที่ยวประเทศกรีซต่อปีต่อปี มีมากกว่าจำนวนคนทั้งประเทศซะอีก ที่มันชัดและทำให้เราหลงรักเป็นพิเศษ คือการได้อยู่ร่วมกับอารยธรรมของเอเธนส์
ว้าว นี่เป็นแบบ เป็นเช้าวันแรกในอาเธนส์ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นิ่มเห็นเนี่ยจะ ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่เคยรู้จักว่ามีตึกอะไร มีถนนอะไร มีร้านอะไร แต่ที่แย่กว่านั้นหรือว่าที่น่าสนใจกว่านั้น ของที่เราไม่เห็นที่อยู่ข้างใน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ ความคิดของคน ความรู้สึกของคน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันท้าทายมาก เราไม่เห็น สิ่งที่เห็นมันแตกต่างแล้ว สิ่งที่ไม่เห็นจะแตกต่างขนาดไหน นี่คิดว่าการเดินทางคราวนี้ เราเริ่มต้นที่เอเธนส์ มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หลังจากนี้ต่อไปมันคงจะมีอะไรที่น่าสนใจ และน่าค้นหามากกว่านี้แน่ๆ No, I did only Wow. เหมือนเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันมานาน เยี่ยม เยี่ยมมาก อยากกรี๊ด
Reductions,
โอเค deduction โอเค
people working but taking less money, and even less money, less money, less money.
อื ม
เพื่อนใหม่ก็เยี่ยมค่ะ เยี่ยมจนน้ำตาจะไหล เอเลนี่เขาเป็นทั้งกุญแจ ทั้งลมเย็น ทั้งตะเกียง เพื่อนคนนี้ล่ะค่ะ จะส่องทางให้นิ่มได้รู้จักประเทศกรีซและคนกรีก ลึกกว่าหน้ากระดาษของหนังสือไกด์บุ๊กเล่มไหนๆ
ไหนๆก็มาถึงร้านทำรองเท้าแล้วว่าแล้วเป็นรองเท้าที่ทำกันมาแล้วสามรุ่นน่ะ นิ่มจะต้องลองรองเท้าของที่นี่ มันเป็นสวรรค์ของคน ใส่รองเท้าแตะจริงๆ
ไทยแอร์เอเชีย King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอเธนส์ไม่เหมือนเมืองไหนในยุโรปนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าอะโครโพลิสหรอกค่ะ มันคือวิธีคิดของเขา แล้วก็ยังมีความเป็นศิลปินในคนธรรมดาธรรมดาที่มีชีวิตอยู่ด้วยการทำสิ่งที่รักเป็นอาชีพ นี่รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในหมู่
Wow, look at this.
Here we are.
Oh, this is the one.
This is the one.
Ah,
Yes.
oh my God.
บนย่านนี้ค่ะเป็นย่านขายหนัง
That's great.
เอเลนี่พานิ่มไปหาสิ่งสำคัญในการเดินทาง รองเท้าค่ะ
ไหนๆก็มาถึงร้านทำรองเท้าแล้วว่าแล้วเป็นรองเท้าที่ทำกันมาแล้วสามรุ่นน่ะ นิ่มจะต้องลองรองเท้าของที่นี่ มันเป็นสวรรค์ของคน ใส่รองเท้าแตะจริงๆ
Πού είναι το κόκαλο πρωί πρωί?
โอ้ย
So here, let's see.
Thank you. โอ้
There.
เขาจะทำให้มันแน่นขึ้นอีกนิดนึง คือพยายามที่จะให้รองเท้าเนี่ยมันรัดเข้ากับรูปเท้า มันเหมือนกับตัดเสื้อผ้าให้เลยก็คือแบบตัดรองเท้าให้เข้ากับเท้าเหมือนขึ้นหุ่นเลยอะ
ปันเดลิส เมซิลิโนส
The whole summer I used to wear
ไปเรียนออกแบบมาที่พาร์สันในนิวยอร์กนะคะ
this sandal, and it doesn't.
อยู่ที่นั่นตั้งสิบปี แต่ก็วิ่งกลับมาหาสิ่งที่นิวยอร์กให้ไม่ได้ในเอเธนส์ นั่นก็คืออากาศแบบ เมดิเตอร์เรเนียน
But this one is very comfortable.
This with the wraps is like more ancient.
แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่จับต้องได้จริง มีชีวิตจริง
Do you want to ask him? You know, I suggest that
Mm. Mm, that Star.
Yes.
คนดังอย่างบาบาร่า สไตเซนหรือว่าซาร่า เจสสิก้า พาร์เกอร์แห่ง Sex and the City นะคะ ก็ใส่รองเท้าทำมือแบบนี้จากปันเตลิสด้วย
อ่าฮะ จริงๆแล้วนะคนที่นี่เขาก็ใช้สิ่งที่เขามีอยู่อย่างหนังที่เขาใช้เนี่ยหนังมาจากเกาะครีตแล้วเขาก็บอกว่าถ้าจะรักษาหนังให้ดีเนี่ยก็ใช้น้ำมันมะกอก ซึ่งก็ กดก็ทับก็แบบคั้นกันจากเกาะในประเทศเหมือนกัน คือแท้จริงแล้วนี่ว่าประเทศกรีซเนี่ยมันก็เป็นโอท็อปที่ครบวงจรเหมือนกันนะ ว่าไหม เนาะทำเองใช้เองแล้วมันก็เกื้อหนุนกันเอง
ต่างแน่ค่ะ เพราะว่ากวีรองเท้าหนังคนนี้ยังแต่งเพลง ออกแบบเสื้อผ้า แล้วกำกับละครเวทีเองด้วย
Oh, beautiful. ว้าว นิ่มบอกว่านิ่มต้องสงสัยว่าจะต้องซื้อรองเท้าแล้วล่ะ เพราะว่าพอลองรองเท้าปุ๊บแล้วเนี่ยมีการเล่นดนตรี แล้วก็ลองให้เต้นดูว่าถ้าเผื่อว่ามันเต้นได้สนุกไม่เจ็บเท้าอ่ะ ซื้อเลยค่ะ น้ำตาไหล <laughs> It's so nice. เวลาเราใช้เงินกับอะไรที่มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วว่านิ่มรู้สึกว่ามันคุ้มมาก แล้วให้กับคนที่ทำงานจริง ๆ ดี ๆ แบบนี้ Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Super. Thank you very much. Thank you.
Enjoy the rest of your stay.
Definitely. We'll move here. <laughs>
Yeah.
คนส่วนมากค่ะ จะให้เวลาเอเธนส์เป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้น ไม่ทันจะรู้จักหรอกนะคะว่าเมืองนี้มีชีวิตชีวามากขนาดไหน นิ่มว่านะคะ แค่ตลาดในเอเธนส์อย่างเดียว เที่ยววันเดียวก็ไม่หมดจริงๆ มีทั้งของเก่า ของวินเทจ เครื่องเทศ แล้วยิ่งเรื่องของกินเนี่ยนะคะ
โอเค ไส้กรอกที่เรากินอันแรก
มีซ่อนอยู่เยอะมาก เริ่มกันที่ตลาดสดเซ็นทรัลมาร์เก็ตเลยค่ะ
What is the orange thing food?
ตลาด เก่า เนี่ยมักจะพลุกพล่านไปด้วยคนเอเธเนียน เพราะว่าเขาต้องมาซื้อปลา อาหารทะเลเป็นอาหารหลัก
Wow, that's salmon.
But we import salmon.
Yeah.
แล้วเนี่ยก็ยังมีตลาดเนื้อสัตว์สดอยู่ข้างๆด้วย โดยเฉพาะเนื้อลูกแกะค่ะ
Like and uh, how clean and
Yes, exactly.
how perfect.
It is very clean. This is the liver, the liver.
Oh my God. Oh my God. Wow.
นิ่มแทรกตัวมาที่ร้านเนื้อบูติกร้านนี้นะคะ เพราะขึ้นชื่อมากทั้งราคาแล้วก็คุณภาพ เพราะว่าทำขนาดเล็กแล้วก็ทำต่อกันมาหลายรุ่นแล้ว
Right.
Thanos is
แต่ความจริงนะคะ ไฮไลท์ที่เอเลนี่พามาตลาดนี้ก็คืออาหารค่ะ ร้านอาหารกรีกแบบดั้งเดิมที่สุดในเอเธนส์อยู่ในตลาดเนื้อสดนี้เองค่ะ
Mm-hmm. Hi. Oh, nice, nice to meet you.
ร้านอีปิโลสค่ะ ร้านอารมณ์ข้าวแกงบ้านเรา มีอาหารกรีกแบบที่นิ่มไม่เคยได้กลิ่น แล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
จริงๆ Let's do it.
I agree completely.
Let's do it. Let's do it.
ร้านย่านะคะ คว้ามือเข้าครัวไปดูผ้าคีริ้ว
Take away, except we have to come here.
<laughs> ผ้าคีริ้วที่แปล
You have to cook until you master it.
ว่ากระเพาะวัวในหม้อค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช้ฟอร์มาลีนอ่า
อืม
สีเป็นเหลืองๆแบบนี้
It's one of the popular.
ซุปตับลูกแกะ
So we have throughout the whole year.
แล้วนี่ ซุปขาวัวค่ะ
<gasps> นี่นี่แบบนี่มันเหมือน it's just like a dream
Yes, it is.
เหมือนเหมือนฝันน่ะว่าอยากกินทุกอย่างอะแล้วคุณพี่ก็จัดมาให้ทุกอย่างอยู่ในจานเดียวกัน ซุปอันนี้เนี่ยมันเป็นซุปที่เป็นตับของแกะ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีเฉพาะในเทศกาลอีสเตอร์ แต่ด้วยความที่มัน popular มากทำให้มีทั้งปีเลย
Vegetables, aubergine and uh,
right right
in the oven with red sauce.
right
So the traditional way to eat the tripe and red
อันนี้คือซุปผ้าคีริ้วใช่ไหม แล้วพี่เขาบอกว่าจะต้องใส่ vinegar homemade อันนี้คือเหมือนเป็นน้ำส้ม น้ำส้มที่ใส่ดองดองกระเทียมด้วยใส่ลงไปในนี้ หรือถ้าเผื่อไม่ชอบกระเทียมก็ใช้น้ำส้มที่แบบไม่มีกระเทียม แต่ถ้าเผื่อว่าชอบเผ็ดก็นี่เลยพริกป่นก็ต้องใส่ลงไป หรือจะเป็น choice ทางเลือกของการใช้มะนาวก็ได้ ในนี้มีทั้งผ้าคีริ้ว แล้วก็มีทั้งเอ็นของขาหมู no เอ็นของขาวัว ลองกินดูแล้วต้องให้feedback ด้วยว่ามันเป็นยังไง มา let's do it let's do it อุ้ย
Imagine if you add vinegar and garlic and spices.
นี้เราใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงไอ้น้ำส้มน้ำส้มมันนั้นแล้วก็กินอันนี้คือเป็นเอ็นอือหือนี่บอกให้เหมือนขาหมูคากิ แต่ว่าน้ำมันจะมีความละมุนละไมของความเป็นครีมครีม แล้วมันเหมือนขากิที่เรากินเอ็นเข้าไปด้วย แต่มันไม่มีกลิ่นของเครื่องเทศ กินแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ขนมปังจิ้ม แล้วก็ใส่พริกลงไปอีกหน่อยนะ ตาย ตาย กินแล้วไปนอนนวดต่อเลย Alright, I think we should hit it. Wow. Wow.
This is spinach with rice.
อือฮึ
It's also a very daily food, let's say, in Greece.
อืม
Very usual.
อือฮึ
ความพิเศษของน้ำที่นี่ค่ะ เป็นน้ำรักษาสุขภาพ ผิวพรรณและไขข้อของเรา เพราะว่าเป็นน้ำที่เคยอยู่ในถ้ำมาก่อน
ไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กาแฟกรีกกับกาแฟตุรกีเหมือนกันนะคะ ในยุคกลางช่วงปีคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กรีซตกอยู่ใต้การปกครองของชาวเติร์กอยู่หลายร้อยปีค่ะ เป็นธรรมดาที่มันจะต้องมีการซึมซับวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ยกเว้นเรื่องเดียว เรื่องศาสนา คนกรีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ มีเอกลักษณ์และสไตล์ทางศิลปะแบบไบซันไทน์ แล้วก็มีการตั้งชื่อ ตั้งชื่อตามนักบวช รวมถึงประเพณีอย่างอื่นด้วย พิธีศีลจุ่มเนี่ยค่ะ เป็นพิธีตามแบบคริสตศาสนา ในความหมายของการชำระบาปที่ค้างมาตั้งแต่เกิด เอเธนส์มีความลับหลายอย่างที่เราไม่รู้นะคะ ที่เราไม่รู้ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้โชว์อย่างเอิกเกริก โอ้โห แต่พอนิ่มรู้นะคะ <laughs> ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ สิ่งนี้อยู่ออกไปนอกเมืองเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที ทะเลสาบใต้น้ำถ้ำ โวเลียเมนีเลค โอ้ย เวลาที่มันร้อนเนี่ยมันร้อนจริงๆเลยอะแต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ไม่ยอมจะร้อนแห้งตายหรือว่าดำไปอย่างเดียว นี่ ออกเดินทางมานี่เลย มันเป็นเลคหรือว่าทะเลสาบที่ มีความพิเศษคือว่าสามารถรักษาความป่วยไข้ แก้เรื่องของโรคปวดไขข้อ แล้วก็ผิวที่ไม่ดีได้ เพราะว่าน้ำในทะเลสาบที่นี่เนี่ยมันมีสาหร่ายแล้วก็เอ่อ elements หรือว่าธาตุแร่ธาตุตามธรรมชาติเนี่ยที่จะสามารถช่วยรักษาโรคภัยเหล่านี้ได้ และเป็นที่รู้กันของคนกรีกว่าถ้ามาที่นี่เนี่ย มันจะมาเพื่อจุดประสงค์โดยเฉพาะสำหรับนิ่มเนี่ยมันแก้ร้อนได้ดีมาก แล้วก็มาว่ายน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติแบบที่ไม่คิดมาก่อนแล้วมันจะสวยขนาดนี้ ทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ เป็นน้ำที่ไม่เค็มแล้วก็ไม่จืด นิ่มว่าออกหวานๆด้วยซ้ำนะคะ คงเป็นเพราะว่ามีแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำ คือว่ายแล้วไม่แสบตาเหมือนน้ำทะเล แต่มีสีน้ำเงินเขียว สีแบบสูสีกับทะเลมาก ความพิเศษของน้ำที่นี่ค่ะ เป็นน้ำรักษาสุขภาพ ผิวพรรณและไขข้อของเรา เพราะว่าเป็นน้ำที่เคยอยู่ในถ้ำมาก่อน แล้วถ้ำนั้นล่ะค่ะ ถล่มลงมาเมื่อ สองพัน กว่าปีนี้ น้ำในทะเลสาบนี้ก็คือน้ำในถ้ำนั่นเอง เป็นน้ำที่หลับนิ่งกับแร่ธาตุจากธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้ค่ะ คุณสมบัติพิเศษของแหล่งน้ำเนี้ยค่ะ เป็นน้ำที่มาจากใต้ดินลึก มีออกซิเจนสูงกว่าปกติ ทำให้ทั้งสาหร่าย พืชใต้น้ำ และปลาตัวเล็กๆ ยังสามารถว่ายอยู่ในน้ำเดียวกันกับเราได้ด้วย คนกรีกมาที่นี่ทำทุกอย่างก็เพื่อจะให้อยู่ในน้ำแห่งนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำอมตะ ช่วยบรรเทารักษาอาการไขข้อ รักษาผิวพรรณให้พลังออกซิเจนกลับไปสู่ร่างกายนั่นเอง อุณหภูมิของน้ำนะคะ จะคงความอุ่นตลอดปีที่กำลังสบายประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส เคยมีการสำรวจและวิจัยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะคะว่าน้ำในที่นี้เนี่ยลึก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วใต้น้ำใต้นั้นนี่ยังมีถ้ำอยู่อีก โหแบบคือเป็นอุโมงค์วงกตของน้ำที่ยังสำรวจได้ไม่หมดด้วย แล้วแค่ข้ามถนนจากทะเลสาบไป ก็มีมุมว่ายน้ำของคนกรีกที่เอเลนี่ก็มาเป็นประจำอีกด้วย ความลับเอเธนส์ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ ความลับมีไว้ให้เราตามหานะคะ พรุ่งนี้ค่ะ จะฝืนไม่ขึ้นไปอะโครโพลิส แต่ว่านิ่มจะออกไปตามหาแสงแดดฟรีๆ และทะเลสวยที่ซานโตรินีแทน นี่มันเป็น business class ดีๆ นี่เอง ใครจะบินที่นั่งก็เล็กกว่า ได้เดินทางก็น้อยกว่า นั่งเรือดีกว่า ได้เดินทางตั้งหลายชั่วโมงคุ้มๆ ที่นั่งก็ย้ายใหญ่ จากเอเธนส์ค่ะ นิ่มเลือกเดินทางไปในทะเลเอเจียน ไปสู่หมู่เกาะคลีคลาเดส ภาษากรีกคำนี้แปลว่ารูปวงกลม ตามลักษณะของเกาะที่มี สองร้อยยี่สิบ เกาะที่กอดกันอยู่ในวงกลมเดียวกันนั้นนี่เอง